อ๋อ
ดูสิสติกเกอร์สวยไหม
อยากได้ของขวัญน่ะเราจะซื้อของได้ไหมไม่มีที่ซื้อของ
โบนัสเอารถเอา เอาออกมาได้
ไม่เอา
โอ้ยโหลดเกมใหม่ดีกว่าพี่เราไม่ว่าหรอก
ได้ที่คาดผมมาจากไหนอะสวยจัง ซื้อซื้อนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ ตอนที่หนูจะกลับบ้าน
เหรอคะ
เพราะ
เอ๊ะพี่ปนากับน้องเพลงขวัญใส่จะสวยไหมนะ
ตอนที่เราไปทะเลมันก็มีนะแม่
เหรอคะ ไม่แล้วอยู่อยู่ที่ร้านยี่สิบมีไหมอะ
ไม่มี
ที่เราไปดูร้านนั่นน่ะร้านสีฟ้าน่ะไหนให้น้องขวัญใส่สิ
อะไร
ใส่ดอกไม้ ว้า
ว่าสิ
อ่า
ซื้อมาจากโรงเรียน
ให้ลียาใส่ เหรอคะ
หม่อมยายละ
อ๋อลียาใส่เลย ไม่ต้องถอดออกเดี๋ยวมันจะนั่งทับ หักนะลูก ใส่เลยค่ะ
อยากเล่นเกมเนี้ย เพราะมันอัปเดตเลย
นะ
เนี่ยเกมเนี้ยโบนัสโบนัสโหลดไหม
อย่ากินจานนะไม่งั้นมันจะเป็นกบ
สงสัยพี่เราไม่ว่า
เออ เราโหลดเกมนี้ใหม่แล้วนะ อันที่เลือกอะ่ะ แล้วมันน่ารักมาก
เอามาดูดิ
เนี่ย อันตรงข้างบนเนี่ยเราจะเล่น
เนี่ยนะ ขอดูก่อน
อืม สนุก
เราดูเฉยๆว่าเราเคยเล่นหรือเปล่า
แล้วมัน
หน้ามันคล้ายๆ โอ้โหเคยเล่น
เว้ย
อันนี้น้องเพลงขวัญเล่นนี่ น้องเพลงขวัญจ๊ะเอ๊ะ อันนี้น้องลียา อันนี้พี่โบนัส
แย่
พี่โบนัสเป็นลิงนี่เป็นอะไรนะ
ลิงเหรอ
เป็นไก่
อะ
เนี่ย ของเราตัวนี้เนี่ย
เราเป็นกระต่าย
ตัวเราตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย แล้วเขามีให้เลือกด้วย โอ้ทะเล
เราเคยเล่นแล้วเราไม่เห็นมีโฆษณาเลย
ของเราเกือบอันไหนอันนี้
วัยรุ่นทุกวันนี้ วัยรุ่นฟันน้ำนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันไหน
เลิกเรียนแล้วก็มานั่ง
แล้วตัวเองเอาอยู่ตรงไหน
เล่นกัน ได้ไหมอ่ะ
ไม่ อันนั้นตีนทะเล
อืม
ตีนทะเลเขาไม่ได้ใส่กระโปรงคุโรมิ เขาต้องใส่อะไร
ตัวเท่ากันเลยสามสาว สามใบเถา
ยุ้ยเราชนะ
เออ
เฮ้ยเป็นไร
อ่า คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ กดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ